สวัสดีครับผมสวัสดีครับธงชัย ชาแนล ครับผมธงชัย ชาแนล ครับผมนะครับ มาพบกับรายการนะครับอ่านกฎหมายรายมาตรา นะครับผม นะครับสิอ่านกฎหมายนะครับเน้นย้ำว่าอ่านกฎหมายให้ฟังนะครับเป็นรายมาตรา นะครับพี่น้องฮู้บ่ครับว่ากฎหมายนะครับกฎหมายสำคัญสำคัญ ที่ใกล้ตัวเฮามันมีหลายกฎหมายนะครับแต่ว่านะครับแต่ว่า ผมก็สิอ่านนะครับอ่านรายมาตรานะครับที่สำคัญสำคัญ นะครับให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ได้รับรู้นะครับ ว่ากฎหมายฉบับนั้นนะครับ มีเนื้อหาว่าจั่งใดแน่มาตราสำคัญมีหยังแน่ นะครับ นะครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเฮาที่สุดนะครับส่วนมากส่วนมากเกี่ยวสู่สู่สู่ฉบับนะครับสู่ฉบับ แต่ว่าที่เกี่ยวข้องที่เห็นเห็นนะครับสิมีกฎหมายแพ่ง และพาณิชย์นะครับ กับกฎหมายอาญานะครับที่ เฮาได้สัมผัสตลอด นะครับผม นะครับกฎหมายรายมาตรานะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเอาเป็นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก่อนนะครับเนาะเอาเป็นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับ ท่านผู้ชมฮู้บ่ว่ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีจักมาตราครับผม นะครับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า มาตรา จัดไปครับ